นี่ครับ ช่องนายช่างจะพามารื้อ <coughs> แมกเนติกครับ แมกเนติกตัวนี้จะเป็นคอย 24 โวลต์ครับ เดี๋ยวจะรื้อดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับแรงกดพลาสติกตัวนี้ครับ มันจะมีไอ้ตัวนี้ล็อกสองข้าง มาดูดิเกิดจากอะไรครับ ตัวนี้จะเป็นคอยครับ คอยที่สั่งกระดึกขึ้นกระดึกลงครับเนี่ย เพื่อดูดตัวนี้มาติดครับ นะครับ คอยกระดึกขึ้นนี่ครับ เป็นสปริงสปริงอยู่ตรงนี้ครับ คอย อยู่อย่างนี้ อันนี้เราไม่ต้องมาเพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าเราเปลี่ยนไปเลยเพื่อความชัวร์ ตามจริงมันก็คอยมันใช้ได้เราเปลี่ยนคอยไปที่อื่นได้ ที่อื่นแกะยังไงไม่รู้แต่ผมลืมนี่นะครับ นี่เป็นกรณีศึกษาครับ ใครไม่เคยดูข้างใน โอ้ยเป็นพลาสติก นี่จะเป็น NONC มันนะครับ ชุด NONC อันนี้มันจะน่าจะดันกรอบขึ้นไปครับ ดันปุ๊บขึ้นเลย เนี่ยมันเป็นกรอบ ดันขึ้นดันลงดันลง ซื้อมาอย่างเดียว โอ้ย อ๋อตัวนี้รอยซ่อมมาแล้วครับเนี่ย มีเขียนอยู่ครับเนี่ย60ถึงตอนนี้6 60นี่666ถือว่าคุ้มนะครับ3 ปี ทำงานทุกวัน จะเป็นสลัก นี่ครับรอยแงะมาแล้วเนี่ย น่าจะไม่ไหวแล้วครับ นี่ครับไปตัวสัมผัสมันเนี่ยที่ว่าขึ้นลงขึ้นลงนะครับ กดหน้าสัมผัสมันเนี่ย อาจจะอาร์คครับรอยอาร์ค รอยอาร์คหมดครับ นี่ก็จะเป็นแบบตัวนี้ดูดออกมากด เนี่ยครับ นี่เป็นชุดกด NONC ครับ มันจะสลับกัน O คือ Open นะครับ Open วงจร เนี่ยพวกนี้จะสึกครับมันอาร์คบ่อย ดูอาร์คควัน เป็นอย่างนี้ขึ้นหมดแล้วเนี่ย ถึงจะซ่อมมันก็ได้อยู่นะครับ แต่มัน เกิดความชัวร์ว่าตัวไม่กี่ร้อยครับ600-700หรืออะไรเนี่ย หน้าสัมผัสไอ้ตัวนี้มันแตะมันจะอยู่แบบลักษณะอย่างเงี้ยครับ เนี่ย แตะไปเงี้ยมันอยู่ตึ๊บเนี่ย เนี่ยครับ พอแตะไอ้ตัวนี้ก็มาติดกันหน้าสัมผัส นะครับ เนี่ย พวกสปริงพวกอะไรมันล้ามันก็ เนี่ย มันอยู่กับความร้อนนี่ครับเศษผ้านี่หลุดมาเลย เนี่ย ยังไปลองมันนิดนึงมันก็ไม่ถึงครับ จำเป็นต้องเปลี่ยนมอเตอร์แต่ว่าคอยเราเก็บไว้ใช้ได้ครับ ก็ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ แกะออกมาดูให้ดูครับ ก็จะเจอกันคลิปหน้าตอนไปใส่ครับ นี่ก็เป็นคอยของ24โวลต์มันจะมีคอย220ก็มีนะครับ แต่คอย3เฟสผมก็ยังไม่เคยเจอครับเจอสูงแค่ คอย24แล้วก็220ครับ24 AC นะไม่ใช่ DC 24เป็นระบบแปลงครับเป็นหม้อแปลง แต่มันใช้ DC ก็ได้ผมก็เลยใช้ตัวชาร์จก็ลองก็ได้อยู่นะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ กับช่องนอนายช่างครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ว่าเราจะไปลื้ออะไรกันต่อ ครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ